โปรไบโอติกเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับหลาย ๆ ท่าน ซึ่งมันมีหลายสายพันธุ์มาก ๆ แล้วมีบางสายพันธุ์ที่มันช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้จริง รสชาติทานง่ายขึ้น เราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ที่คัดสรรเชื้อจุลินทรีย์ที่จำเพาะสำหรับการลดน้ำหนักมาโดยเฉพาะเลย นั่นก็คือเจ้านางเอกของเรา Lactobacillus gasseri แล้วก็ Lactobacillus rhamnosus นะคะสองตัวเรามีทั้งสองตัวเลย เพราะโปรไบโอติกจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ที่มีชีวิตที่ร่างกายได้คัดสรรเลยว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายสำหรับองค์ประกอบนะคะของตัว Lish Flora มีอะไรบ้างนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม part หลักๆ part แรกคือเจ้าตัวโปรไบโอติก เจ็ด สายพันธุ์ ตัวนี้เราจะมีทั้งกลุ่มตระกูลของ Lactobacillus แล้วก็กลุ่มตระกูลของ Bifidobacteria แล้วก็กลุ่มพรีไบโอติกเราเลือกสรรตัวฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ตัวนี้มันคือใยอาหารเหมือนกันนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการพวกดูดซึมไขมันแล้วก็น้ำตาลได้ด้วยนะกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเบอร์รี่นะคะ จะช่วยในเรื่องของความอร่อย <laughs> พูดง่ายๆเลยทำให้รู้สึกรสชาติทานง่ายขึ้น เราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ที่คัดสรรเชื้อจุลินทรีย์ที่จำเพาะสำหรับการลดน้ำหนักมาโดยเฉพาะเลย นั่นก็คือเจ้านางเอกของเรา Lactobacillus gasseri แล้วก็ Lactobacillus rhamnosus นะคะสองตัวเรามีทั้งสองตัวเลย แล้วมันก็จะมีงานวิจัยที่พูดถึงในเรื่องของการเอา Lactobacillus gasseri นี้นะคะมาใช้ในคนจริงๆ ก็จะมีการศึกษาวิจัยในคนญี่ปุ่นที่ได้ทำการทดลองมา โดยที่ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นในคนญี่ปุ่นแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะ แต่ทำการศึกษาในกลุ่มคนญี่ปุ่นสุขภาพดีจำนวนถึง สองร้อยสิบ คน แต่ว่าเป็นคนที่มีไขมันหน้าท้องนะคะ และได้ทำการศึกษาโดยการให้ตัว Lactobacillus gasseri นี้นะคะ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่ม High Dose ก็คือให้ปริมาณที่เยอะ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่ม Low Dose ให้แต่ให้ปริมาณที่น้อยกว่านะคะ และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ให้ ถามว่าหลังจากทานเข้าไปแล้วระยะเวลาคือ สิบสอง สัปดาห์ ผลเป็นยังไงบ้าง ผลที่ได้คือ ตัว visceral fat หรือไขมันในช่องท้องของเขาเนี่ยทั้งสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่ได้รับทั้ง High Dose และ Low Dose ลดลง ลดแบบเห็นชัดเลย โดยเฉพาะกลุ่มที่ High Dose เนี่ยไขมันหน้าท้องลดไปถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กลุ่มที่ไม่ได้รับเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนเส้นรอบเอวนะคะก็ลดลงทั้งสองกลุ่มเหมือนกัน ก็จะได้ลดลงทั้งเรื่องของสะโพก เส้นรอบเอว เส้นรอบสะโพก แล้วก็เรื่องของ บี เอ็ม ไอ หรือดัชนีมวลกาย และลดได้ทั้ง High Dose และ Low Dose นะคะ ซึ่งเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นต้องกินปริมาณที่มากเราก็สามารถลดลงได้ แต่เปอร์เซ็นต์การลดอาจจะน้อยกว่ากลุ่มที่ได้รับ High Dose นั่นเอง สามคุณสมบัติหลักๆของเจ้าตัว Lish Flora นะคะ อย่างแรกเลยทุกท่านคงทราบอยู่แล้วก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักและลดไขมันรอบเอว อย่างที่สองก็คือเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ การทำงานลำไส้ให้เป็นปกติ และอย่างที่สามก็คือช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เรื่องของระบบขับถ่ายเราจะเห็นชัดมาก ตัวนี้มันจะไม่ได้ปวดบิด เราทานเข้าไปแล้วมันจะไม่ได้อยากจะเข้าห้องน้ำเลยทันที เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่ทานไปไม่ต้องห่วงนะคะ ห้องน้ำยังไม่ได้ใช้แน่นอน แต่ว่ามันจะเหมือนให้เราขับถ่ายได้ปกติเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีปริมาณมากขึ้น วิธีการทานเราจะเน้นการทานง่ายทานสะดวกห่อเล็กๆสามารถพกติดตัวไปที่ทำงานได้เลย ตรงนี้เนี่ยเราเน้นการฉีกใส่ปากเท่านั้นเลยไม่ต้องผสมน้ำนะคะ แนะนำให้ทานร่วมกับอาหารจะดีที่สุด เพราะว่าตัวตัวโปรไบโอติกมันจะ ferment ก็คือหมักกับ อาหารแล้วประสิทธิภาพการทำงานมันจะได้ดีที่สุด
เฮ้ยตัวเนี้ยมันดีนะ มันไม่ใช่ยาลดความอ้วนที่แบบใส่สารอะไรที่อันตรายอะ
คือเราอยากลองเอง อยากรู้ว่าถ้าเราลองจริงๆจังๆใช้ LIST ด้วย แล้วเราก็จะดูแลอาหารในส่วนอื่นๆด้วย ให้มันน้อยลง แล้วก็ออกกำลังกายบ้าง ให้ให้มีวินัยมากขึ้นอ่ะ
ตัวช่วยเกี่ยวกับโปรไบโอติกตัวเนี้ยค่ะ มันกินเข้าไปเนาะมันก็สามารถช่วยย่อยอาหารช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทานแล้วก็ปรับอาหารนะคะ อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำก็หนูว่าลง ปกติลดความอ้วนหนูไม่ค่อยออกกำลังกาย แบบจะปรับอาหารเอามันก็ลงอยู่แล้ว แล้วถ้าถ้าทานลิตเข้าไปน่าจะลงมากขึ้น
ในตัวของพรีไบโอติกโปรไบโอติกมันเป็นสารที่สำคัญต่อร่างกายอยู่แล้วอะเหมือนมีความรู้ทางด้านนี้มาก่อนด้วยอยู่แล้ว ก็เลยเชื่อว่ามันช่วยได้แน่นอน